มาดูเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรนะครับ3สิ่งที่ต้องระวังภาพรวมในเดือนสิงหาคมนะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระนารายณ์นะครับระวังในเรื่องของปกป้องระวังการปกป้องอะไรนะปกป้องในคนที่ไม่ควรปกป้องนะบางทีมันเป็นเหมือนแบบปัญหามีอยู่แล้วคุณไปช่วยอ่ะไม่ช่วยห้ามปรามต้องสองฝ่ายสุดท้ายแล้วคุณเป็นคนที่ผิดเองนะมันทำให้ปัญหามันบานปลายหรือจริงๆไม่ใช่เรื่องของคุณเลยแล้วคุณไปยุ่งอ่ะนะมันก็ทำให้คุณ ผิดไปด้วยหรือว่าสร้างปัญหาให้คุณไปด้วยรวมไปถึงการเสียเงินเสียทองเพิ่มเข้าไปด้วยนะไปเหมือนไปเลือกคนผิดอ่ะทำให้เกิดปัญหาแต่ตัวเองนะหรือต้องไปใช้หนี้แทนคนอื่นอีกเนี่ยนะหรือไปค้ำประกันให้คนอื่นอีกเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีในเรื่องนี้นะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระนารายณ์ทรงครุฑนะสยบราหูนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการระวังชั้นยศระวังในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะระวังในเรื่องของการเข้าหานะทั้ง การใช้คำพูดใช้การกระทำนะหรือการมีสีหน้าท่าทางที่คุณช่วงนี้คุณหงุดหงิดช่วงนี้คุณทุกข์คุณเครียดเนี่ยมันแสดงทางสีหน้าท่าทางและมันส่งผลต่อคนรอบข้างนะคนทั้งคนระดับเดียวกันทั้งคนที่เป็นหัวหน้างานของคุณทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นนั้นต้อง คุมนะสติตัวเองคุมใจตัวเองให้ดียิ่งขึ้นจะดีกว่าจะไม่มีผลกระทบในเรื่องของงานได้ด้วยเช่นกันนะครับ สามไพ่ขึ้นในเรื่องของพระพรหมนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการระวังนะระวังการสร้างนะระวังการกระทำนะระวังการคิดนะคิดอะไรก็ตามต้องมีสติคิดอะไรก็ตามให้มีความรอบคอบนะในช่วงนี้มันก็ต้องมีการหาคนให้คำปรึกษาสักนิดนึงนะการทำโปรเจกต์อะไรก็ตามหรือว่ามีแนวคิดมีไอเดียอะไรก็ตามเนี่ยอย่าเร่งลงมือทำทันที มันเป็นจุดที่เวลาคุณจะสร้างอะไรเวลาคุณจะทำอะไรธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ต้องมีความรอบคอบมีการศึกษาหาความรู้ให้มากยิ่งขึ้นนะจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดที่ มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนนะครับไพ่จะเตือนอะไรกับคนโสดบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นนิพพานนะการปล่อยวางนะคือในเรื่องของการระวังใจตัวคุณนะระวังใจที่มันไม่ปล่อยวางระวังใจที่มันยังคิดเยอะคิดมากอยู่นะยังมีพันธะสัญญาเก่าๆความคิดมากเก่าๆความทุกข์เก่าๆที่มันบังเกิดขึ้นในใจแล้วมันยังหลอกยังหลอนใจตัวคุณอยู่เซลล์นี้มันจะมี ผลกระทบนะให้ความรักของคุณเนี่ยมันมีพลังงานที่เป็นเปอร์เซ็นต์ลดลงได้ด้วยทำให้เปอร์เซ็นต์พบรักก็จะลดน้อยถอยลงไปได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ อะไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นโมหินีนะไพ่ขึ้นในเรื่องของ ความหลอกลวงนะระวังการหลอกลวงการลวงหลอกนะคืออันเนี้ยไม่ต้องรอให้ใครมาหลอกหรอกระวังตัวคุณหลอกตัวเองนั่นแหละนะคือใจที่มันมัวแต่ไปมัวเมาความทุกข์คิดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะคิดว่าสิ่งนั้นจะเป็นได้ดั่งใจนะต้องตั้งสติตัวเองให้ดีๆให้เยอะๆนะไม่งั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะรักใหม่รักเก่านะคุณยังหลอกตัวเองกับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้กับสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะโฟกัสปัจจุบันกับสิ่งที่ คนที่รักคุณและคุณก็รักเขาจะดีกว่านะแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ คำเตือนนะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างในเรื่องของความรัก ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคานะระวังเรื่องของอารมณ์นะระวังอารมณ์ที่มันร้อนพลุ่งพล่านนะหรือตัดสินใจอะไรผิดพลาดนะระวังให้ดีเหมือนกันการปรับอารมณ์จะเป็นสิ่งที่ดีการปรับอารมณ์จะทำให้คุณตัดสินใจได้ดีมากขึ้นความใจร้อนความหุนหันพลันแล่นนะตัดสินว่าเขาเจ้าชู้ตัดสินว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดีบางทีมันอาจจะคิดไปเองก็ได้นะความใจร้อนจะทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนก็จะลดน้อยถอยลงไปได้ด้วยเช่นกันนะครับระวังให้ดีแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพญาครุฑนะไพ่ขึ้นเป็นครุฑยุดนาคนะครับในเรื่องของการระวังการมองความเข้าใจนะคือการมองในเรื่องของความรักมองให้เห็นมองถึงสิ่งเล็กๆอย่ามองที่มันไกลจนเกินไปนะมันเป็นการตั้งการรับมือที่ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆการมองให้เห็นถึงความต้องการการมองเห็นถึงความรู้สึกของความรักนะครับมันเป็นเรื่องความเข้าใจที่มันเป็นการปรับมุมมองให้มันตรงกันด้วยนะถ้าหากคุณทำได้เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มหากคุณทำไม่ได้สินะไม่มองไม่สนใจอะไรกันเลยเปอร์เซ็นต์ในความรักความหวานชื่นก็จะลดลงได้ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการได้งานลดลงนะครับไพ่จะเตือนว่าอะไร ไพ่ขึ้นเป็นโมหินีนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการลวงหลอกนะระวังเรื่องการลวงหลอก มันได้ทั้งเรื่องการหลอกตัวเองนะหลอกตัวเองว่าทำอย่างนั้นได้ทำแบบนี้ได้ต้องหาคนให้คำปรึกษาหรือการถูกลวงหลอกหรือการเชื่อคนมักง่ายเกินไปหรือการไปสมัครสอบคุณคุยคนโน้นคนนี้นะทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะในเรื่องของการที่จะเพิ่มโอกาสนะมัน คือสิ่งที่คุณต้องมั่นใจตัวเองและหากคุณไม่มั่นใจตัวเองเนี่ยมันทำให้คุณลดเปอร์เซ็นต์ลงไปได้หรือการที่คุณหลอกตัวเองว่าคุณเก่งทุกอย่างมันทำให้คุณพลาดในการพัฒนาตัวเองหรือพลาดในคำแนะนำดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นกันก็ต้องอย่าทะนงตัวเองจนเกินไปทำให้สูญเสียโอกาสในเรื่องงานด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวนี้ดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสิ่งที่ต้องระวังที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ลดในเรื่องของงานเติบโตเนี่ย ลดลงไปเดี๋ยวดูซิไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างนะ ไพ่ขึ้นเป็นพระอัศวิน พระอัศวินเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของ โอกาสนะแต่พอสิ่งเป็นสิ่งที่ไพ่จะเตือนเนี่ยนะเป็นพลังงานของการที่ คนที่จะเข้ามาทำให้ปัญหามันบังเกิดขึ้นในเรื่องงานในเรื่องของปัญหาที่มากับผู้คนการไปช่วยเหลือคนที่ไม่ดูหน้าดูหลังนะบางทีเขามาหาผลประโยชน์กับตัวคุณทำให้คุณสูญเสียในเรื่องงานสูญเสียในเรื่องโอกาสสูญเสียในเรื่องของชื่อเสียงนะครับการจะคบคนในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะจะมาพร้อมภัยนะเพราะจะมาพร้อมของปัญหานะทั้งเสียเรื่องของการถูกจับตามองจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในเรื่องของการระวังทำให้สูญเสียเงินได้ด้วยเช่นกันก็ต้องระมัดระวังให้ดีในการคบคนในเรื่องของในสถานที่ทำงานด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าระวังนะครับเงินจะหมดไปกับอะไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเงินหมดไปกับนี่ไพ่ขึ้นเป็นการขอระวังมีคนมาหยิบยืมเงินนะเนี่ยนะในช่วงนี้ก็ใจต้องแข็งๆหน่อยบางทีมันมีคนน่าสงสารเป็นทั้งญาติเป็นทั้งคนใกล้ตัวเป็นทั้งคนที่คุณทั้งรู้จักไม่รู้จักในช่วงนี้นะจะมีคนเข้ามาแบบมาขอพึ่งบุญของตัวคุณนะครับถามว่าคุณช่วยได้ไหมก็ช่วยได้แต่ก็ต้องระวังว่าจะไม่ได้คืนเหมือนกันนะเราก็ทำให้คุณสูญเสียเงินทั้งที่เอาเงินไปใช้อย่างอื่นจะดีกว่านะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของ ปริญญานะหมดไปกับอะไรหมดไปการเรียนรู้การศึกษาในช่วงนี้คุณมีแพลนมีแผนในการที่จะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าหรือการเรียนใครเรียนอยู่มีเรื่องรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นหรือรายจ่ายในเรื่องของการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรือการที่ไปจ่ายค่าเทอมให้กับลูกๆหลานๆก็มีโอกาสที่จะต้องมีเรื่องรายจ่ายเกี่ยวกับการศึกษานั่นเองนะครับสามไพ่ขึ้นในเรื่องของ เชือกมั่นคงนะเชือกพิรอดนะครับไพ่ขึ้นรายจ่ายมากับในเรื่องของรายจ่ายที่มันเป็นเรื่องของหนี้สินรายจ่ายที่มาในเรื่องของรายจ่ายชีวิตประจำวันที่มัน เป็นเรื่องของหรูของแพงเป็นของหรูของแพงที่มัน บางครั้งที่ไม่ต้องจ่ายก็ได้อย่างเช่นซื้อเสื้อผ้าเสื้อแบรนด์ต่างๆบางทีลดสเกลลงมาไม่ต้องที่มันแพงจนเกินไปเอาพอที่แบบใส่ได้พอที่มันโอเคกับตัวคุณเองในช่วงนี้ดังนั้นมันทำให้มันเป็นเรื่องรายจ่ายที่มันฟุ้งเฟ้อเกินไปเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ